สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้กำลังอยู่กับช่อง Eomm กัลยานะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดประตูเข้าไปกันเลย โห ร้านสวยมากเลยครับ กดเข้ามาได้เลยครับ ครับ โอเค ไปละไป แต่อันนี้เล่นในมือถือนะครับ ไม่ใช่เล่นในคอม มือถือก็เล่นได้ อืม นายอย่ามากวนฉันตอนเล่นเกมได้ไหม ฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย อ๋อกวนเป็นปกติอย่างนี้แหละครับ ไปแล้ว โอเค กดเสร็จแล้ว คุณครับจะเล่นเกมอีกไหม อืม ไปแล้วแหละ ไม่นะ ลูกค้าไปแล้ว อ๋อ เข้ามาอีก โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เข้ามาเยอะๆนะคะ โหโห ตอนนี้ลูกค้ามาเยอะมากเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาเยอะมาก ขอบคุณมากครับอ้าวคุณครับ คุณครับ คุณครับ เล่นเกมไม่สนใจคนอื่นเลยนะ บ๊ายบาย ครับ